หนังสือเสียง พระพุทธเจ้า 500 ชาติ เรื่องที่ 12 วานรินทชาดก ลิงเจ้าปัญญา ในสมัยที่พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพญาวานร มีร่างกายแข็งแรง มีพละกำลังมาก ตัวใหญ่เท่าลูกม้า อาศัยอยู่ในป่าใหญ่ เที่ยวหากินอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำ ซึ่งอุดมไปด้วยผลไม้มากมายหลายชนิด พญาวานรกระโจนจากฝั่งหนึ่งไปพักที่แผ่นหินกลางน้ำในเวลาเช้า ก็จะกระโจนจากแผ่นหินขึ้นเกาะหากินผลไม้ในเวลากลางวัน ในตอนเย็นก็จะกระโดดแบบนี้ประจำทุกวัน ในแม่น้ำมีจระเข้ผัวเมียคู่หนึ่งอาศัยอยู่แถบๆนั้น พวกมันเห็นลิงกระโดดข้ามไปมาแบบนี้เสมอ กระทั่งจระเข้ตัวเมียแพ้ท้องอยากกินหัวใจลิง จึงบอกกับสามีให้นำหัวใจลิงมาให้นางกินหน่อย จระเข้ผัวรับปากเมียว่าจะเอาหัวใจลิงมาให้นางจนได้ ครั้นตกเวลาเย็น พญาวานรก็กระโดดกลับที่พัก ระหว่างนั้นได้สังเกตเห็นความผิดปกติกลางแม่น้ำว่าต้องมีสัตว์มานอนตรงแผ่นหินเป็นแน่ จึงแกล้งร้องเรียกแผ่นหินว่า เจ้าหิน เจ้าหิน แผ่นหินไม่ตอบ จึงร้องถามขึ้นอีกว่า แผ่นหินเอ้ย ทำไมเจ้าจึงเงียบเฉย ไม่พูดอะไรกะข้าเลย จระเข้หลงกลคิดว่าในวันอื่นๆ แผ่นหินคงตอบกับลิงเป็นแน่ จึงขานรับไปว่า อะไรเจ้าลิง พญาวานรถามออกไปว่า เจ้าเป็นใคร จระเข้ตอบว่า เราเป็นจระเข้ เจ้ามานอนอยู่ที่นี่ทำไมหรือ พญาวานรถาม จระเข้ตอบว่า เพราะข้าอยากได้หัวใจของเจ้า พญาวานรถามอีกว่า เจ้าจะเอาหัวใจของเราไปทำอะไร จระเข้ตอบว่า เมียเราแพ้ท้อง อยากกินหัวใจเจ้า พญาวานรคิดจะลวงจระเข้ จึงพูดว่า เพื่อนเอ๋ย เราตกลงจะมอบหัวใจให้เจ้าละ เพื่อเห็นแก่ลูกน้อยของท่าน เจ้าจงอ้าปาก ข้าจะกระโดดเข้าปากของเจ้าเอง ธรรมชาติของจระเข้เมื่ออ้าปาก ตาจะหลับทั้งสองข้าง จระเข้ไม่ทันคิดจึงอ้าปากคอย พญาวานรจึงกระโดดเหยียบหัวจระเข้ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างปลอดภัย จระเข้พอรู้ตัวว่าหลงกลพญาวานรเข้าให้แล้ว ก็กล่าวขึ้นเสียงดังว่า พญาวานรผู้มีธรรมสี่ประการ คือ สัจจะ ธรรมะ ทิฏฐิ และจาคะ เช่นกับท่านย่อมครอบงำศัตรูที่ตนพบเห็นได้ ธรรมนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้มีปัญญาย่อมเอาตัวรอดได้เสมอ ปัญญาเป็นเครื่องปกครองตัว ค่ะ ก็ใครฟังก็ขอให้มีปัญญาเหมือนพญาวานร เจริญทั้งทางโลกทางธรรม สมหวังในเรื่องการงานการเงินและความรัก สวัสดีค่ะ